อยู่ใช่ไหม
พร้อมเสมออาจารย์
ฮะพร้อมพร้อมใช่ไหมพร้อมใช่ไหมโอเค ต่อไปจะเป็นแม่นตรงนะคะ อย่างที่ครูแจ้งไปครูจะออกเป็นไม่แม่นตรง แต่ว่าครูจะใบ้มิวให้ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนทำแม่นตรงได้อ่าแล้วทำนั้นนักเรียนทำไม่เออทำไม่แม่นตรงไม่ได้ นักเรียนทำแม่นตรงได้ นักเรียนก็ยังพอไปต่อได้เนาะอ่าเรามาดูแม่นตรงกันก่อนสักข้อหนึ่งนะคะ อันดับแรกนักเรียนจัดให้อยู่ในฟอร์มของรูปทั่วไปก่อนเป็น m dx บวก n dy ฉะนั้นเราจะเช็คอะไร เราจะเช็ค curl m by curl y ว่ามันเท่ากับ curl n by curl x ไหม ทีนี้นักเรียนก็หา m หา n ก่อน m คือตัวที่อยู่ข้างหน้า dx ฉะนั้นก็จะเป็น x มันเป็นอะไร เป็น x บวก sin y อีกตัวหนึ่งเป็น n ก็จะเป็น x cos y ลบ สอง y ค่ะ แล้วก็หา curl m by curl y curl ก็คือ diff อย่างหนึ่งนะคะ อันนี้มันเป็น สอง เป็นฟังก์ชัน สอง ตัวแปร มีทั้ง x มีทั้ง y ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น curl m เนี่ย มันเลยเป็น curl แทนเนาะ มัน diff เทียบกับตัวแปร y อย่างเดียว diff เทียบกับตัวแปร y อย่างเดียว เพราะฉะนั้นค่า x มันคงที่ อ่ะ คิดว่า x เป็นค่าคงที่นะคะ diff x x เป็นค่าคงที่ diff ค่าคงที่ก็จะได้เป็น ศูนย์ diff sin y ก็ diff ปกติเลย diff sin ได้ cos ฝั่งขวาบ้าง ฝั่งขวาบ้างนะคะ diff curl n by curl y curl n by curl x เพราะฉะนั้น diff เทียบ x y คงที่ ถ้า y คงที่แล้ว diff ตัวนี้นะคะ y คงที่แล้ว cos y ก็คงที่ เพราะฉะนั้น diff cos y เอ่อเพราะฉะนั้น diff ตัวนี้ก็คือเป็นค่าคงที่เนาะ นักเรียนก็เขียนค่าคงที่ไว้ก่อนก็ได้ ก็จะเป็น cos y อ่ะ อีกตัวหนึ่งเหลืออะไร เหลือ x นะคะ diff x ก็จะได้เป็น หนึ่งนะคะ ฉะนั้นจะเหลือแค่ cos y อย่างเดียว diff สอง y diff สอง y y คงที่ diff สอง y ก็ได้เป็น ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า curl m by curl y เท่ากับ curl n by curl x ฉะนั้นสมการที่หนึ่งของเราก็จะเป็นสมการแม่นตรงนะคะอ่ะพออันดับแรกเราเช็คว่าเป็นสมการแม่นตรงไหม อันดับที่สองเราจะให้นี่ u x y เท่ากับ c เป็นคำตอบของสมการ แล้วก็อ้างอิงจาก total diff du เท่ากับ curl u by curl x dx บวก curl u by curl y dy เท่ากับ ศูนย์ แล้วนักเรียนก็เทียบสมการนี้ เทียบสมการนี้ กับสมการกับ total diff ของเรานะคะ สังเกตดูเนาะ สังเกตดูเนาะมันมีอะไรคล้ายกันหลายอย่างเลย มันมีตัวข้างหน้า แล้วก็มี dx แล้วก็มีตัวข้างหน้า แล้วก็มี dy แล้วก็ฝั่งขวาก็เป็นศูนย์เหมือนกัน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่เทียบสองสมการนี้เข้าด้วยกัน เราก็จะได้ว่าข้างหน้า dx ข้างหน้า dx นี่อยู่ข้างหน้า dx เนาะ ข้างหน้า dx มันก็จะเท่ากับ curl u by curl m เอ้ย curl u by curl x ข้างหน้า dx เราก็จะแทนค่าเป็นมันมันเราก็จะเรียกเขาว่า m ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้างหน้า dx ครูก็จะได้เป็น x บวก sin y แล้วก็เทียบข้างหน้า dy ข้างหน้า dy มันก็คือ n เนาะ ข้างหน้า dy ก็คือตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้น n ของไอ้ curl u by curl x ของเรา เอาอันนี้เขียนผิดนักเรียนในแก้นิดนึงเนาะ อันนี้เป็น curl y นะคะ อันนี้เป็น curl y นะ curl y เพราะฉะนั้น curl u by curl y ของครูก็จะได้เป็น x cos y ลบ สอง y อ่ะสองตัวนี้ สองตัวนี้ สองตัวล่างตรงนี้มีใครงงไหมคะ สองตัวล่างอย่างนี้มาได้ยังไง มีใครงงไหมคะ
ไม่งงครับต่อเลยครับ
ไม่งงนะ โอเค เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ระลึกไว้เสมอว่า curl เอ่อ u เท่ากับ c เป็นคำตอบของสมการ อันนี้ระลึกไว้เสมอนะ นะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องหาอะไร เราต้องหา u เนาะ ตรงนี้เนี่ยมี u อยู่ จ้ะ
เดี๋ยว
เนี่ยมียูอยู่
จ๋าจ๋า
จะเดี๋ยวเพื่อนยอดกลับเลยต้องไปรวมแถวกันยอดทุกยอดทุกยอดในโรงเรียนต้องไปรวมแถวกัน
อ่า ไปกี่โมงคะ
ต้องไปตอนเที่ยงครับ
ไปตอนเที่ยงนะ อืม โอเค น่าจะได้แค่ข้อนี้ข้อเดียวหรือเปล่าไปตอนเที่ยง ก็ไปรวมแถวแล้วกินข้าวใช่ไหมคะ ฮัลโหลครูขอดูครูขอทราบ แล้วจะแล้วจะมากันอีกทีกี่โมง
ไม่เกินบ่ายโมง
ไม่เกินบ่ายโมง เพราะฉะนั้นก็พักขั้นชั่วโมงหนึ่งเหรอ
ใช่ครับ
โอเค
ได้ครับอาจารย์
ใช่ครับ
โอเคครับ ก็
งั้นเอาข้อนี้จบก่อนก็ได้นะครับ
เออ ก็ ก็จะพยายามครับ น่าจะได้อยู่ครับ ข้อนี้จบ เพราะฉะนั้นเราหาค่า u กันนะคะ ตรงนี้มันติด curl u by curl x อยู่ ตรงนี้มันติด curl u by curl y อยู่ ทำยังไง อยากได้ u แล้วก็ integrate ตลอดทั้งสมการเนาะ ถ้าใครงงเขียนอย่างนี้ครูว่าน่าจะงงน้อยกว่า นักเรียนย้าย curl x ไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน ฉะนั้นย้ายไปอย่างนี้แล้วครูก็ integrate ตลอดทั้งสมการ นะคะ ตรงนี้ครูก็จะบวกด้วย gy เนาะถ้า integrate เทียบกับ curl x ครูจะบวกฟังก์ชันอีกตัวหนึ่ง นะคะ ตรงนี้ถ้าใครงงจำไปเลย นะจ๊ะ เพราะจุดๆนี้น่าจะอธิบายไม่ไม่ทันแล้ว แล้วก็ integrate เหมือนเดิม เรา integrate เทียบ x เรา integrate เทียบ x เราก็จะคิดว่า y เป็นค่าคงที่ integrate เทียบ x integrate x กำลัง x integrate x ก็จะได้เป็น x กำลังสองส่วนสอง integrate sin y คิดว่า y เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้น integrate ค่าคงที่ก็จะได้ค่าคงที่ คูณกับ x เนาะก็คือเหมือน integrate สองก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ ตัวหลังเป็นตัวเดิม gy ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย integrate du integrate du integrate curl u ก็จะได้เป็น u อ่ะเราก็จะได้สมการนี้มาครูขอเรียกตรงนี้ว่าสมการ สมการสองขอเรียกว่าสมการสาม สมการสี่ u เท่ากับ c เป็นคำตอบของสมการ อันนี้เราได้ u แล้ว เราติด gy เราติดนิดนึงนะคะ เราเกือบได้ u แล้ว จะทำยังไง เดี๋ยวครูจะ diff เทียบกับ y diff เทียบกับ y ปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะจับเขามาเท่ากัน ถูกไหมคะ อ่ะครู diff เทียบกับ y ทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นฝั่งขวาก็จะเป็นตัวนี้ อ่ะ diff เทียบกับ y diff x กำลังสอง diff เอ่อ diff เทียบกับ y x เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้น diff x กำลังสองก็จะได้เป็นศูนย์ เนาะ diff x sin y diff เทียบกับ y x เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นครูเขียนค่าคงที่ไว้ก่อน ก็จะเหลือ diff sin diff sin ได้ cos y อ่ะ diff ตัวหลัง diff g diff g g เป็นฟังก์ชันของ y ตัวเดียว เพราะฉะนั้น diff g ไปก็จะได้เป็น g prime แล้วครูก็จะให้อันนี้เป็นสมการที่ห้า ที่ครู diff เทียบกับ y เนี่ย เพื่อที่ว่าเดี๋ยวครูจะจับตัวนี้มาเท่ากันนะคะ ครูจะจับสมการที่สามกับสมการที่ห้ามาเท่ากัน เพราะว่ามันต่างเท่ากับ curl u by curl y ฉะนั้น curl u by curl y ของครูก็เท่ากับสมการที่สาม เท่ากับสมการที่ห้า เนาะแล้วก็ สมการที่สามของครูก็คือจะเป็น x cos y ลบ สอง y สมการที่ห้าคือ x cos y บวก g prime ณจุดจุดนี้เวลานักเรียนจับมันมาเท่ากันแล้วเนี่ยมันต้องตัดกันได้บางตัวนะอย่างอันนี้ตัดได้นะคะตัวที่มันคล้ายกันนะนักเรียนมันเอาตัวมันมันน่าจะตัดกันได้เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนตัดกันไม่ได้แต่มันคล้ายกันเนี่ยนักเรียนลองแถวแถวเออถอดอะไรแบบอะไรกระเถิบไปข้างบนดูว่าที่นักเรียนทำมันมันผิดตรงไหนไหมนะคะอ่ะตรงนี้เป็น g prime g prime เท่ากับลบ สอง y ครูอยากได้ g ทำยังไงครูอยากได้ g เดียวครูก็ integrate ลบ สอง y เนาะ integrate เทียบ y integrate ลบ สอง y ก็จะได้เป็นลบ y กำลังสองบวก c นะคะคำตอบของสมการคือ u เท่ากับ c เราหาค่า u มาแล้วนะคะเราแทนค่าแทน gy ลงไปในสมการที่สี่เนาะเพราะสมการที่สี่เป็นสมการของ u ครูก็จะได้เป็น u เท่ากับ x กำลังสองส่วนสองบวกด้วย x sin y ลบด้วย g เอ๊ะบวกด้วย g g ของครูก็คือเป็นลบ y กำลังสองบวก c หนึ่งคำตอบของสมการคือ u เท่ากับ c ครูก็จับ u ของครูไปเท่ากับ c นะคะแล้วครูก็จะย้าย c มาไว้รวมกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเขียนข้อสอบนักเรียนก็เขียนแค่ c เดียวก็พอที่สองน่ะแป๊บเดียวเองอ่ะแม่นตรงแม่นตรงอันนี้มีใครมีคำถามไหมคะ
ครูครับ
ครับ
คือตอนแรกเรา integrate ได้ u แล้วก็เอา u ไปใส่ curl ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่
integrate ได้ u แล้วก็เอา u ไป diff ต่อไป diff เทียบ y
แล้ว diff เสร็จก็ได้ถ้าได้ g มาก็ค่อยเอาไป integrate อีกรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
พอ diff เทียบ y แล้วก็จับสองสมการเท่ากันก็จะได้ g prime มาพอ g prime มันก็อยากหา g แล้วก็จะเอาไป integrate ครับ
โอเคครับเข้าใจแล้วครับ
ครับ step มัน step มันตามนั้นเลยนักเรียน
โอเคครับ
จ้ามีใครมีคำถามอีกไหมคะข้อนี้ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มี <laughs> ขอ ขอขึ้นไม่แม่นตรงนิดหนึ่ง ขอขึ้นไม่แม่นตรงนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะ ข้อนี้ ข้อนี้แหละ อ่ะ ไม่แม่นตรงนะคะ ตอนแรกนักเรียนก็เช็คแบบเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าพอมันไม่แม่นตรงเนี่ย curl m by curl y มันก็จะไม่เท่ากับ curl m by curl x ฉะนั้นอันดับแรกทำเหมือนกันเลย ก็คือใส่ค่า m มา เนาะ อันนี้ค่า m ใส่ค่า n มานะคะ แล้วก็ diff เทียบ y diff เทียบ y x เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้น เราครูก็จะใส่ สอง x ไปก่อนนะคะ สองเป็นค่าคงที่ x เป็นค่าคงที่ แล้วครูก็จะเหลือเป็น เหลือเป็น y กำลังสอง ครูก็ diff y กำลังสอง ครู diff y กำลังสองได้ สอง y ฝั่ง อ่ะ แล้วก็ diff y diff y ได้หนึ่ง แล้วก็ฝั่งขวานะคะ ครู diff เทียบ x เพราะฉะนั้น สอง y กำลังสามเป็นค่าคงที่ ครูก็จะได้เป็นลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่เท่ากันนะคะ สมการนี้ สมการนี้ก็จะเป็นสมการไม่แม่นตรง ทีนี้ไม่แม่นตรงมันจะทำได้สองแบบนะคะ ครูก็ต้องหาพวกนี้ก่อน หาพวกนี้ สุดท้ายแล้วนักเรียน ตรงนี้เนี่ย ก้อนนี้เนี่ย ก้อนนี้เนี่ย มันคือก้อนนี้เอามาลบกัน ถูกปะคะ แต่มันจะอาจจะเป็นก้อนไหนตั้งก็ไม่รู้แหละนะคะ มันก็เดี๋ยวดูดูอีกทีนึง เพราะฉะนั้นครูลบไปก่อน เวลาครูหาเนาะ เวลาครูคิดในใจ ครูก็จะเอาสองก้อนนี้ลบกันไปก่อน เพราะฉะนั้นครูเอาตัวแรกตั้งละกันก็จะเป็น สี่ x y บวกหนึ่ง แล้วก็ลบตัวหลัง ลบด้วยลบหนึ่ง ก็คือบวกหนึ่ง ก็จะเป็นบวกสองอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นก้อนนี้เป็นบวกลบของก้อนนี้แหละ ครูไม่แคร์ว่าเป็นบวกหรือลบ ครูครูทดก่อน ครูทดก่อน ฉะนั้นครูดูคร่าวๆของตัวนี้ คร่าวๆของตัวนี้เนาะ มันก็คือจะเป็นบวกลบ สี่ x y บวกสอง อ่ะ ตัวนี้เนี่ย ครูจะเอาไปหาร m หรือหาร n ดีนะคะ ถ้าครูหาร n เนี่ย นักเรียนสังเกตว่ามันตัดกันไม่ได้ ใช่ไหมคะ ตัวนี้มันดึงตัวร่วมไม่ได้เลย มันตัดกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่เนี่ย ไม่น่าใช่ อ่ะ ครูก็ลองเอาตัวนี้ไปหาร m ได้ไหมอ่ะ ถ้าครูเอาตัวนี้ไปหาร m เนี่ย เอามัน มันก็ดูเหมือนตัดกันไม่ได้เนาะ แต่ว่าที่จริงแล้ว m มันดึงตัวร่วมได้ พอ m ดึงตัวร่วม y ไปข้างในมันก็จะเหลือเป็น สอง x y บวกหนึ่งนะคะ มันคล้ายๆกับตัวนี้เลยใช่ไหมคะ สอง x y บวกหนึ่ง มันก็แค่เป็น ตัวนี้ก็แค่เป็นสองเท่าแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราจะเลือกข้อขอไข่นะคะ แต่ถ้าใครงงหาทั้งสองอย่างเลยแล้วเขียนไปก่อนนะคะ ข้อนี้ถ้าเป็น curl m ตั้งนะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับขออีกรอบได้ไหมครับ อีกรอบได้ไหมครับเรื่องนี้ ขออีกรอบได้ไหมครับ
ได้ อ่ะ ทีนี้ครูเอาลบกันก่อน ถูกไหมคะ อ่ะ อย่างข้อนี้ ถ้าครูเป็นข้อกอไก่ ครูก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ วาย บวกหนึ่ง แล้วก็ลบด้วยตัวหลัง ลบด้วยตัวหลังก็คือลบด้วย ลบหนึ่งเนาะ ใช่ไหม อันนี้ครูเขียนแค่ข้างบนนะ มันก็จะกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ วาย บวกสอง ถูกไหมคะ นะหารด้วยตัวล่าง หารด้วยตัวล่างก็คือ n ก็คือจะเป็น สอง y กำลังสามลบ x สอง y กำลังสามลบ x อันนี้มันไม่ได้เป็นฟังก์ชันของ x อย่างเดียว ถูกไหม มันตัดไม่ได้ ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้ ถ้าครูใช้ข้อขอไข่ มันก็จะเหมือนข้อกอไก่นั่นแหละ แต่ว่ามันสลับตัวในนะ พูดถึงตัวไหน มันก็สลับพจน์กัน เพราะฉะนั้นครูจะเอาลบหนึ่งขึ้นก่อน แล้วก็จะลบด้วยตัวหลัง อันนี้ครูจะหารด้วย m นะคะ ฉะนั้นข้างบนครูของครูก็จะเป็นลบ สี่ เอ็กซ์ วาย บวกสอง ใช่ไหมคะ หารด้วยตัวนี้ อ่ะ นักเรียนสังเกตดูนะ ก้อนนี้ ก้อนนี้ กับก้อนนี้เนี่ย มันคล้ายกันมากเลยถูกป่ะ มันคือตัวเดียวกันแหละ เพียงแค่มันใส่ลบเข้าไป นึกออกปะคะ เพราะฉะนั้นเวลาครูคิดในใจ ครูจะใช้ตัวไหนเนี่ย เวลาครูทด ครูก็ทดอย่างนี้ก่อน ทดว่า เออ ครูก็จับสองตัวนี้มาลบกันก่อน แล้วครูยังไม่แคร์เครื่องหมาย เนาะ เพราะฉะนั้นครูจับสองมาลบกันเนี่ย มันก็จะได้เป็นตัวนี้ ก็คือไม่ ไม่บวกก็ลบแหละ แต่มันเป็นพจน์ประมาณนี้แหละ ทีนี้เสร็จเนี่ย ที่ครูพิจารณาเนี่ย มันคือก้อนนี้ มันคือก้อนนี้ มันคือก้อนบน ครูพิจารณาแค่ก้อนบน แล้วครูก็ดูว่าก้อนบนของครูเนี่ย มันสามารถหาร n ลงตัวไหม ถ้ามันหาร n ลงตัวตัดได้ ครูก็จะเลือกข้อกอไก่ หรือมันหาร m ลงตัวไหม ถ้ามันหาร m ลงตัวมันตัดได้ ครูก็เลือกข้อขอไข่ นะคะ แต่ข้อนี้เนี่ย ข้อกอไก่มันหารแล้วมัน มันตัดไม่ได้ ถูกไหมคะ แต่ข้อขอไข่เนี่ย มันมีตัวร่วมตรงนี้อยู่ มันดึงตัวร่วมกันบ่อยนะนักเรียน เจอดึงตัวร่วมบ่อยนะ เพราะฉะนั้นครูจะดึงตัวร่วมตรงนี้ออกมา ถ้าครูดึงตัวร่วมตรงนี้ออก มันจะเหลือเป็นอะไรคะ เป็น สอง เอ็กซ์ วาย บวกหนึ่ง ถูกไหม สอง เอ็กซ์ วาย บวกหนึ่ง เนี่ย ข้างบนเป็นตัวนี้เนี่ย มันก็คือ สอง เอ็กซ์ วาย บวกหนึ่ง คูณสอง แค่นั้นเอง ใช่ไหมคะ พอเข้าใจขึ้นไหมคะ โอเค เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นครูจะตัดเนาะ ตัวหน้าของครูให้ตัวหน้าตัวบนของครู ครูดึงสองออกมา มันก็จะเหลือเป็น สอง เอ็กซ์ วาย บวกหนึ่ง ตัวล่างของครู ครูดึง y ออกมา มันก็จะเหลือเป็น สอง เอ็กซ์ วาย บวกหนึ่ง ครูก็ตัดได้ แล้วครูก็จะได้เป็น ลบสองส่วน y เนาะอันนี้มันเป็นฟังก์ชันของ y อย่างเดียวครูก็ integrate ได้แล้ว เอาเอาเอาแค่ตรงนี้ก่อนเอาแค่เลือกกอไก่ขอไข่ก่อนตรงนี้มีใครมีคำถามไหมคะ อ่ะเพราะฉะนั้นมิวมิวคืออะไรมิวคือ e ยกกำลัง integrate ไม่กอไก่ก็ขอไข่แหละ แต่ว่าข้อนี้ข้อนี้ครูใช้ขอไข่ถูกไหมคะมันก็จะเป็น integrate ลบสองส่วน y เอาที่จริงมันคือโทษที integrate gy dy เนาะแล้วครูแทนค่าฟังก์ชันเข้าไปมันก็จะเป็น e กำลัง ลบสองส่วน y dy เนาะก็จะเป็น e ยกกำลังลบสองดึงออกมาก่อน ข้างในจะเหลือเป็นหนึ่งส่วน y dy นะคะตรงนี้ครูก็จะได้เป็น e กำลังลบสอง integrate หนึ่งส่วน y ได้ ln y แล้วครูก็จะใช้คุณสมบัติของ log ครูตบลบสองขึ้นไปที่กำลังของ y เป็น e กำลัง ln y กำลังลบสอง แล้วตัวนี้ใช้ log ออกมามันจะได้เป็นสองไอ้ y กำลังลบสอง ตรงนี้งงไหมคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยครูได้มิวมาแล้วนะคะมิวของครูเนี่ยเรียกว่า integral factor นะในข้อสอบครูใบ้มิวมาแต่นักเรียนต้องแสดงหานะถ้านักเรียนไม่แสดงการหาเนี่ย นักเรียนก็โดนหักคะแนนโอเคเนาะแต่ว่าถ้าใครหามิวไม่ได้นักเรียนจะใช้มิวครูเลยก็ได้ก็ มอบคะแนนตอนส่วนนั้นให้ครูไปนะคะ
ครับแล้วทำไม
จะ
e กำลัง ln y ลบสองมันเท่ากับ y ลบสองครับ
อ่า มันเป็นคุณสมบัติของ log ถ้ามันเป็น e เดี๋ยวนะถ้ามันเป็นเดี๋ยวนะเป็นเป็น a กำลัง log ของล็อกล็อกฐาน a ของ b ตัวนี้มันจะได้เป็น b โจทย์ของเราเป็น e กำลัง ln y กำลังลบสองเพราะฉะนั้น e ln มันคือ log ฐาน e ฐานของ log กับฐานของ กำลังเป็นฐานเดียวกันตัวนี้เป็นฐานเดียวกันฉะนั้นมันจะตอบแค่ตัว ตัวข้างหลัง log ก็คือจะได้เป็นแค่เหลือ y กำลังลบสองเป็นคุณสมบัติของ log ค่ะ
ครับครับแล้วอาจารย์ครับแล้ว ที่อาจารย์ว่าจะใบ้มานี่คือจะให้มาเลยเหรอครับหรือว่า
จะให้มา
โอเคครับ
โอเคครับครูเคยพูดไปแล้วนะว่าแนวข้อสอบเป็นยังไงนะ ลองถามเพื่อนดูนะลักษณะโจทย์นะ
ครับ
อ่ะ ฉะนั้นครูจะนำมิวมิวของครูก็เท่ากับ y กำลังลบสอง คูณตลอดทั้งสมการนะคะ อันนี้บรรทัดครูหายไปบรรทัดหนึ่งนะคะ ครูก็จะเอามิวคูณตลอด ตรงนี้ ก็จะได้เป็น ลบสองคูณเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นลบสองแล้วก็จะเป็นก้อนนี้ ก้อนเดิมนะคะ ก็จะเป็น สอง x y กำลังสองบวก y dx บวกด้วย y กำลังลบสองแล้วก็ก้อนหลัง โทษทีนะครูลืมเว้นบรรทัดนะคะ มันก็จะอย่างนี้นิดนึง อ่ะ ครูเอาลบสองครูเอา y กำลังลบสองคูณเข้าไป นะคะพอถึงตรงนี้เนี่ย ถ้ามิวนักเรียนถูกเนี่ย มันจะแม่นตรงแล้ว แต่นักเรียนต้องเช็คแม่นตรงให้ครูอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ จะจะต้องไปแถวหรือยังคะ อ่ะเพราะฉะนั้น
ได้ได้เวลาสม
ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ฉะนั้นคนที่ไม่ได้ไปแถวก็ลองทำต่อดูเนาะนะคะ แล้วเดี๋ยว เพื่อนมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็มาต่อกันนะจ๊ะ
โอเคครับ
ครับ ลองทำดูนะคะ ถ้าใครแบบว่า ใครแบบว่ายัง ยังติดพันอยู่ หรือว่าจะไปกินข้าวก่อนก็ได้ผมก็ควรไปกินข้าวก่อนแหละ
อาจารย์ครับ
จ๋า
ผมขอไฟล์อันนี้ก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับมาอยู่ใน คิว อาร์ code นะครับ แป๊บหนึ่งนะ
นะครับ
แป๊บหนึ่งนะ มี คิว อาร์ ใช่ไหมอยู่ไหนวะ คิว อาร์ เดิม ไฟล์มันชื่อ หกแปด แคลสอง ไฟล์จะมีคำว่า extra ค่ะ มีแบบมีเฉลยด้วยนะคะ